สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนจ้าทั่วโลกทั่วประเทศนะคะ มาจ้ามาดีเขาครัวคือเก่าจ้า วันนี้จะผัดมะเขือยาวสูตรอาม่าจ้าทุกคน มะเขือยาวหั่นไว้แล้ว หั่นแช่น้ำไว้แล้วจ้ามะเขือยาว แล้วก็หมูสับกระเทียมพริกโหระพาใบเล็กๆจ้ะทุกคนแล้วก็มีเต้าเจี้ยวจ้า วันนี้จะผัดอะไรนะ จะผัดมะเขือยาวสูตรอาม่า มาพาทำเนาะ นี่ก่อนอื่นเราก็จะใส่น้ำมันไปเลย ใส่น้ำมันในกระทะเลยทุกคน นี่ใส่น้ำมันในกระทะเยอะๆหน่อย ให้กระทะร้อนๆนะจ๊ะ อาม่าพาทำจ้ะอาม่าพาทำ ผัดมะเขือยาวให้อากง รอกระทะร้อนนะจ๊ะทุกคน มีกระเทียมมีหมูสับจ้าแล้วก็มีพริกหั่นแล้วก็มีโหระพามีมะเขือจ้ะ ง่ายๆจ้ะทุกคนก็ใส่น้ำมันหอยอะไรตามปกติอะจ้ะ มะเขือยาว อุ้ย ดู ล้างมะเขือยาวไม่รู้จะดำเปล่านะคะเนี่ยสูตรอาม่าพาทำ ใส่ลงไปเลย กระทะกระทะอุ้ย ออกนอกกระทะ ดูตะหลิวปลาทีนี้ ใส่แฉมากเลย ตามหัก อาม่าบอกให้ผัดน้ำมันหอยก่อนเอ้ยน้ำมันหอยน้ำมันพืชก่อนจ้ะทุกคน ผัดน้ำมันพืชก่อนเนาะเราค่อยใส่หมูทีหลังเพราะว่า มะเขือจะได้ไม่ดำว่างั้นเอาน้ำมันเยอะๆหน่อย น้ำมันร้อนๆนะจ๊ะน้ำมันเยอะๆจ้ะทุกคน น้ำมันร้อนๆน้ำมันเยอะๆหน่อยจ้ะเขาจะได้ไม่ดำ ไม่ดำมาก ผัดให้เขาสุกจ้ะ ผัดให้สุกเลย ผัดให้สุกเลยแล้วก็มาผัดหมูทีหลังจ้ะทุกคนแล้วก็เอามะเขือลงไปคลุกนะ ใส่น้ำตาล น้ำตาลทรายนะจ๊ะ โอ้ย จะใส่น้ำมันหอย ทุกคน โอ้ย กลัวคลิปจะยาวใส่น้ำมันหอยไปหน่อยจ้ะทุกคน ไม่ต้องเยอะนะคะเพราะว่า เราจะใส่เต้าเจี้ยวลงไป จะได้ไม่เค็ม เสร็จแล้วก็ตักขึ้นจ้า ตักขึ้นก่อนเนาะเรามาผัดหมูทีหลัง ผัดน้ำมันใส่น้ำมันหอยใส่ น้ำตาล มาผัดหมูจ้ะแล้วก็จะใส่เต้าเจี้ยวด้วยนะจ๊ะทุกคน มะเขือจะได้ไม่ดำว่างั้นสูตรอาม่านะจ๊ะอาม่าพาทำ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมนะคะ ทำแบบรีบๆจ้ะทุกคนไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งท่า ต้องไปกินข้าวใส่กระเทียมลงไป กระเทียมให้หอม โอ้ย กระเด็น กระเทียมให้หอมจ้ะทุกคนใส่หมูลงไป ผัดง่ายๆเนาะอาหารคนจีนก็จะกินแบบง่ายๆจ้ะทุกคนไม่ได้อะไรมากมาย นอกจากพวกต้มพวกตุ๋นที่ใช้เวลานานๆเนาะ <laughs> อันนี้แบบ รวดเร็วทันใจ ผัดหมูให้สุกนะคะ จ้าผัดหมูให้สุกก็ใส่พริกลงไป <laughs> พริกจะได้สุก ใส่พริกลงไปด้วยนะ แล้วก็เราก็จะใส่เต้าเจี้ยวจ้ะทุกคน ขอบคุณนะคะทุกการรับชมจ้าพี่น้อง เอ๊ะทำกับข้าวเปล่าๆสักหน่อยหนึ่งก็บ่ได้ตั้งท่าอย่างนะจ๊ะ ป้าส่วนใหญ่ป้าเฮ็ดคลิปป้าบ่ได้ตั้งท่าเลยจ้ะพี่น้อง ลางเทื่อก็ได้ถ่ายลางเทื่อก็บ่ได้ถ่ายคลิป ลางเทื่อก็เฮ็ดบ่ได้ถ่ายคลิปจ้ะทุกคน วันนี้ก็ได้ถ่ายคลิปซะหน่อยตอนนี้ไม่มีใครวุ่นวาย <laughs> ใส่เต้าเจี้ยวจ้ะทุกคนแต่ระวังเค็มนะจ๊ะเต้าเจี้ยวนี่เค็มจ้ะ ถ้าใครมีเต้าเจี้ยวไม่เค็มก็ ใส่เยอะได้ ใส่เต้าเจี้ยวลงไป อร่อยนะจ๊ะเนี่ยสูตรเนี่ย ผัดให้อากง หอมเต้าเจี้ยวเลยจ้ะทุกคน กินกับข้าวต้มก็ได้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทำคลิปแบบฉาบฉวยจ้ะทุกคนทุกอย่างไม่มีการวางแผน ไม่มีการวางแผนว่าจะถ่ายทำได้ไม่ได้นะจ๊ะทุกคนเพราะว่าแล้วแต่โอกาสของเราเนาะ อืมน่ากินมากเลยมะเขือไม่ดำนะจ๊ะทุกคน มะเขือต้องอย่าต้องอย่าแห้งนะจ๊ะมะเขือต้องเปียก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 น้ำจะผัดใส่น้ำมันร้อนๆแล้ว เขาก็จะไม่ดำเนาะ นี่ใส่ ใบโหระพาลงไปใบเล็กมากเลยปลูกเองจ้ะทุกคน หอมน่ากิน แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะเมนู แล้วก็ต้มมะระอีกอย่างจ้ะให้อากงคงกินข้าวคนเดียว อร่อยนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้ะทุกคน เป็นแม่บ้านจ้ะก็อย่างนี้แหละ มีอะไรก็ทำทำทำอะไรได้ก็ทำจ้ะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่มีเวลาเนาะเพราะจะทำงานทำนู่นนี่นั่นโอ้ทั้งวันจ้ะทุกคน เพราะงานกระจุกกระจิกเยอะ ทำมาจะครบอายุสิบห้าปีแล้วจ้ะทุกคน จบประกันสังคมมสามสาม อีกเจ็ดแปดเดือนก็จะไปอยู่บ้านแล้วจ้า อืม ตอนนี้ก็แก่แล้วเนาะ อายุจะหกสิบละหกสิบแล้วล่ะ อืมเห็นไหมจ้าทำไปบนไป ให้พริกสุกจ้ะทุกคน จะได้หวานหวาน ผัดนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าให้คนแก่กิน ถ้าเราให้ธรรมดากินแบบนี้ก็พอแล้วจ้ะ ผัดเปียกๆหน่อยก็ได้ให้คนแก่กินแต่ทุกคนเหยาะน้ำลงไป เหยาะน้ำลงไปเลย กินกับข้าวสวย ขอบคุณทุกคน <laughs> จะขอบคุณหลายเถื่อแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย ทำ คลิปมานานนานนานมากเลยจ้ะทุกคน ทำ YouTube มานานมากแล้วยังไม่ได้เงินใช้นะจ๊ะแต่ก็มีเหรียญใกล้แล้วจ้ะทุกคน <laughs> ใกล้มานานแล้ว ถ้าเราไม่หยุดลงคลิปบ่อยๆนะป่านนี้ก็โอเคแล้ว มันมีบางช่วงที่แบบว่าไม่ไหวจริงจ้ะทุกคน บางทีเราจะไปตอบคอมเมนต์ก็ไม่ไหวนะจ๊ะทุกคนเพราะว่า พอเสร็จงานก็อยากจะพักผ่อนไม่อยากใช้สมองเลยจ้ะทุกคน เหนื่อยนะคะทำงาน ถึงเวลาก็ต้องไปอยู่บ้านจ้ะทุกคน ทำไปบ่นไป <laughs> ขอบคุณจ้าเงาเหรอเงาพอบนด้วยจ้ะทุกคนบ่นให้ฟัง แล้วเราจะทุกคนผัดมะเขือยาวคลิปก็ยาวด้วยด้วยค่ะ <laughs> ผัดใส่ปลาเค็มก็อร่อยนะจ๊ะทุกคนผัดใส่ปลาเค็มแล้วมะเขือยาวผัดใส่อะไรก็อร่อยยำก็อร่อย นี่เรียบร้อยเลยจ้าเมนูอากงมีต้มมะระหม้อหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้ถ่ายทำนะจ๊ะทุกคน ก็ต้มตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ นั่นจ้า